อืม
ได้อยู่
อืม
อร่อยครับอร่อย
อืมได้อยู่เนาะ
อืม ได้อยู่
มันออกแนวเป็นคล้ายๆเออแกงส้มมากกว่านะ
feel คล้ายๆแกงส้ม ใช่ไหมครับ
อืม
แกงส้มมัสมั่นแบบมีน้ำเยอะๆอ่า
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
อ่ะส่วนเมนูนี้
ครับ
คือ
ยำทอดมันปลา
ยำทอดมันปลาอืม
อืม
อ่ะลองกินดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นทอดมันเนาะ
พี่ก็ไม่เคยกินนะเออยำของพม่าเนี่ย
ลองกินดูลองกินดู
รสชาติเขาออกแบบไหนกันคุณคะ
อืม
อืม
อร่อยมากครับ
อืม รสชาติคล้ายๆกับยำสามกรอบ
เออ
อืม
นี่ก็กำลังนึกอยู่เลยว่าเอ้ยมันคล้ายอะไรวะ
ใช่ไหมเออรสชาติคล้ายๆกับยำสามกรอบแต่อร่อย
อืม อร่อยอยู่อร่อยอยู่
อืมอันนี้อร่อยเลย
ชอบ
อันนี้อร่อยเลยแหละมีความเปรี้ยวๆหน่อยเพราะเราบีบมะนาวลงไปอืมแต่อร่อยอืม เอาจริงป่ะ
มันนัวอยู่นะมันนัวอยู่นะ
กินอย่างเงี้ยต้องมีข้าวนี่
ถูก
อร่อยเลย
อ่ะข้าว
ข้าวยำ
อืม
อืม
ทานกับ
ข้าวยำเขาก็มีเครื่องเคียงนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะมิกไม่แน่ใจเราต้องลองชิมนะแล้วก็มีถั่วมีกระเทียมแล้วก็มีพริก
อืม อืม
แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยอ่ะน้องที่ลองชิมเลย
อร่อยครับ
จะบอกว่ามันตัดกันได้ดีมากเลยนะจริงๆกินกับไม่ว่าจะเป็นแกงถั่วเปรี้ยวเองหรือว่าจะเป็นตัว
ค่ะ เราลองกินแต่เครื่องเออ
ยำทอดมันปลา
ลองกินแต่เครื่องเคียงหลายๆอย่างของเขาให้ครบดีไหมฮะเราได้รู้ว่าเอ้ย
อืม
รสชาติเขาเป็นในทิศทางแบบไหน
อ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้
เต็ม
มา
เลยค่ะ
ที่เลยเต็มที่เลยน้องที
น้องทีรูดให้พี่หน่อยหนึ่งชิ้นได้ไหมคะ
อ่าได้เลยครับมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ส่วนเมนูนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนู
อุ้ยขอโทษครับ
ที่น่าสนใจคือผัดข้าวซอย
อื
เออ
ม
ลักษณะคล้ายๆกับยากิโซบะอยู่นะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับผัดซีอิ๊วอยู่ด้วยนะ
ทีแรกได้ยินเมนูนี้ทีแรกผมคิดว่าแบบคล้ายๆข้าวซอยเชียงใหม่อะไรเงี้ย
เหมือนข้าวซอยของของคนเหนือใช่ไหม
ใช่ครับ
Okay.
เอออันนี้ไม่ใช่เลย
แต่พอมากินอ้าวมันดูคล้ายสปาเกตตี้คล้ายๆแบบ
เหมือนแบบอืมคล้ายๆทั้งอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารไทย
ยากิโซบะ ครับ
และนี่อาหารพม่าด้วยฮะ
อืม
รสชาติเป็นยังไงครับพี่บ๊อบ
ได้ไหมคุณบอส
เหมือนผัดซีอิ๊วอ่ะ
ว้าวไหนไหน
อืม
ขอคำโตๆนะครับ
อืม
อืม
คุณผู้ชมทุกเมนูคือบอกเลยว่าอร่อยมากแต่ว่า
อร่อย ฉ่ำ
เมนูนี้ก็ต้องลองนะ
กะหรี่
กะหรี่พับ
กะหรี่ปั๊บอืม
อืม
คือคุณบอสอาจจะคุ้นเคยเมนูนี้อยู่นะหมายถึงว่าคุณบอสเขาชอบกินกะหรี่ปั๊บเมื่อก่อนไปเที่ยวด้วยกันไปแบบสระบุรีก็จะแบบเออต้องแวะกินอ่ะ โอ้ตายแล้วอร่อยอยู่นะ
อ่าลองชิมนะครับ
น้องทีน้องทีน้องที
คุณ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ป้อน
ได้ครับ
สองมาตรฐานมากเลยนะคุณ
วิ อร่อยไหม
อืมอร่อยมากครับ
น้องทีพี่อยากกินปลานั้นจังเลยอ่ะ
ไปแต่งเลยไหมคะคุณ
อันเนี้ยพี่อยากกินอันเนี้ย
โอ้ยคุณแต่ว่า
เนี่ยผมป้อนครับ
อุ้ย
คุณน่าโดนตบนะ
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยมากเลย
เหมือนคุณเคินเอ้ยเหมือนแบบคุณเชิญน้องมาเพื่อลวนลามหรือแบบเพื่อตอบสนองตัวเองเลยอ่ะคุณบอสอืม
อืม คุณอคติเนี่ยมาเดี๋ยวคุณจะหาว่าฉันไม่ป้อนคุณเอาอีกสักคำหนึ่ง
พอแล้วค่ะชิ้นมันใหญ่อ่ะคุณอ่าอ่ามามา
อีกสักคำหนึ่งเอาอีกสักคำอ้าวอื
โอ้โหพี่พี่กินกันอร่อยมาก
ม อื
อืม
เลย
มอ่ะพี่น้องพี่พาพี่ป้อนพี่ป้อนอีกสักชิ้นหนึ่งอ่ะ
ได้เลยครับ
อ้าวอืม
อืม
อืม อร่อย
เมื่อกี้ที่ฉันได้ลองจิ้มน้ำจิ้ม เผ็ดอร่อย คุณลองจิ้มหรือยังอืม
อืม
อ่ะน้องที่จ๋า
อืม
ครับ
อืม
ตอนเนี้ยชิมครบห้าเมนูของร้านเนี้ยแล้วเนี่ย เมนูไหนที่ชอบที่สุด
ถ้าที่ชอบที่สุดตอนนี้แบบ
อืมถูกปากที่สุดเลยถ้ามาต้องสั่งคือเมนูไหน
สองเมนูได้ไหมครับ
อืมอืมอืม
ได้
ตอนนี้อยากกินอ่าชอบเป็นอ่ากะหรี่ปั๊บ
มาเลยฮะ กะหรี่ปั๊บ
อือ
ครับ
อืม
หืออีกชิ้นหนึ่งเลย
ครับ
เออ
อ๋อ
ทำใหญ่อยู่นะ
อืม
จริงๆก็ปากกว้างดีเหมือนกันนะ ไอกะหรี่ปั๊บกับอะไรอีกเมน
อืม
อีกหนึ่งเมนูคะ
เป็นอันนี้ครับ
อันนี้เหรอ อืมแสดงว่าเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้วไหม
อืม
ใช่ครับ
ถ้าเลือกระหว่างเส้นกับข้าวชอบเป็นเส้นหรือข้าวมากกว่า
เส้นมากกว่าครับ
อืม
แล้วคุณอ่ะคุณชอบเมนูไหน
แล้ว ถ้าเป็นมิกใช่ไหมคะมิกชอบเมนูนี้
อืม เออเหมือนกัน
ยำทอดมันปลาคือมันมีความนัวของตัวทอดมันมันเหมือนยำสามกรอบคือคือมันต้องกินแล้วคำแรกอ่ะมันต้องตามคำสองคำสามไปเรื่อยๆซึ่งเฮ้ยมันปัวอยู่นะ
Okay. ครับอืม
อืมแล้วก็ อันเนี้ยไม่ได้ชอบแต่ว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยเราคาดถึงรสชาติมันไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นแนวทางแบบเนี้ยเพราะเราก็ไม่เคยกิน อ่าแกงที่มันเป็นรสชาติประมาณนี้เหมือนกันอืม
ต้องบอกเลยว่าพอทานคู่กับข้าวยำอ่ะมันลงตัวมากเลยนะทุกอย่างอ่ะ
อืมถูกต้องเลยค่ะ
อืม แต่เอาจริงๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่กินมาอยู่เนี่ยบอกเลยนะยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของกระเพาะนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตไปกินแบบเต็มออกอรรถรสแบบเต็มที่ดีกว่าเนาะอืมก็
ขอกินก่อนคุณเออ หิวมากเลยอ่ะ
โอ
คุ้ณ
ย
เหนือสิ่งอื่นใดอาหารอร่อยอิ่มเอมแล้วก็สุขใจไปในตัวแล้วคุณ คือบอกเลยนะว่าเป็นแบบ
แหม
มันมีความสุข
แหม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 ดูหน้าคุณเนี่ยช่างอิ่มเอมเหลือเกิน
อืม คุณโอ้ ยโดนแกล้ง
อุ้ยนะ
ครับ
อ่ะน้องที
ครับพี่
เมนูทั้งหมดทั้งมวลที่วางอยู่บนโต๊ะ ต้องถามเลยว่าชอบเมนูไหนให้เป็น favorite food ในวันนี้สำหรับน้องที
โอ้จริงๆแบบผมชอบแบบ
เออ
มากกว่าหนึ่งอ่ะเอาจริงๆ
จริงปะเนี่ย
จริง
หรอ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าต้องให้เลือกอ่ะอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
ร้านนี้ชื่อ Oyster Bar by Sea Bar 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 อ่า ครับ ไหม อ้าวคุณหอยมันใหญ่มาก แรงอ่ะ